นี้เราก็มาดูทางเลือกของการเดินท่อร้อยสายไฟนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์เป็นท่อร้อยสายสีดำนะครับ อันเนี้ยเป็นพลาสติก uPVC นะครับ เป็นท่อขนาด 20 มิล มันมองไม่เห็นน่ะ ตัวพิมพ์มันจะแบบว่าซีดมาก เป็น uPVC สำหรับดัดเย็นนะครับ หลายคนถามว่า แพงกว่า uPVC สีขาวไหมเหรอ อันนี้ก็จะแพงกว่าสีขาวประมาณสักเกือบ 10 บาท นะครับ uPVC ตัวเนี้ยก็ทำมาจากเม็ดพลาสติกสีดำเลยนะครับ เวลาดัดเวลางอไม่แตกลายงานะ อุปกรณ์ต่อพ่วงอุปกรณ์เชื่อมต่อมันก็เป็นสีดำมาเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็นเนื้อพลาสติกดำเลยนะ เป็นแม้กระทั่งเฟกอ่อนนะ นี่นะครับ คืออุปกรณ์พวกนี้อาจจะหาได้ในเมืองใหญ่ เมืองเล็กก็เมืองเล็กเมืองรองก็ค่อยๆหาดูถามหาดูตามเจ้าใหญ่ดูนะครับเผื่อมีให้ใช้งาน มาดูที่ท่อ ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าท่อนี้ทำมาจากพลาสติก uPVC คือมันคือสามารถดัดเย็นได้นะครับคำว่าดัดเย็นได้คือ ก็เอาสปริงเนี่ยใส่แล้วดัดได้เลย ถามว่าแตกลายงาไหมมาดูกัน อันนี้เป็นท่อ 20 มิลนะครับ เราก็ใช้สปริง 20 มิล นะ นี่ครับ มีแตกลายงาไม่มีอะไรนะ ดูเนื้อพลาสติกเขานะครับ จะเป็นดำด้านนะครับ แต่ว่า เวลาดัดออกมาแล้วเนี่ย มันไม่แตกลายงาสีไม่ลอกนะครับ เพราะว่ามันทำมาจากเม็ดพลาสติกสีดำเลย เดี๋ยวดัดให้ดูอีกทีนึง คราวนี้จะดัดวงแคบๆนะครับ ดัดแบบดัดครั้งเดียวเลยนะ เห็นไหม นี่ เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับ ใครหลายคนที่จะเอาไปทำงาน loft เอาไปทำงาน ที่ต้องการให้โครงสร้างต้องการให้พ็อปมันเป็นโทนสีเดียวกัน นะครับ accessory ต่างๆ ก็เป็นสีดำหมด มีให้เลือกเหมือนกันหมด มีขายเหมือนกับท่อขาวท่อเหลืองเลยนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ท่อที่เป็นสีดำอุปกรณ์ที่เป็นสีดำเนี่ยยังเห็นเฉพาะกลุ่มที่เป็นมิลนะครับ ยังไม่เห็นท่อหุ่นนะ ท่อกลุ่มที่เป็นของเล่นกลุ่มที่เป็นตัวเลือกเนี่ยยังเป็นท่อที่เป็นฝั่งท่อมิลนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ มีทั้ง connector มีทั้งต่อตรง มีทั้งก้ามปู เขาอะครับทำมาจากเมล็ดพลาสติกสีดำเลยนะ ไม่ได้เพิ่งเอามาย้อมสีเอามาชุบสีต่างหากนะครับเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับใครหลายคนที่ชอบโทนสีดำนะครับ ลองดูนะครับ ใครสนใจก็ลองซื้อหาใกล้บ้านดู ลองสอบถามดูว่ามีขายไหม